สืบมรรคา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางฉวีวรรณควรแสวง ผู้จัดการโรงเรียนอำนวยวิทย์ ซึ่งมีส่วน รับผิดชอบในเรื่องการศึกษาของโรงเรียนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพันธกิจ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่าภารกิจนั่นเองค่ะ ภารกิจ ที่กล่าวนั้น ก็ได้แก่ การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม การส่งเสริมสุขภาพและพลานามัย และการส่งเสริมและสืบสานวัฒนธรรมของชาติ ดิฉันก็เลยตัดสินใจเลยว่าจะต้องทำงานเรื่องวัฒนธรรมนี้ให้เด่นชัด โดยการสอนพิเศษ วิชาโขน เพราะว่าตัวเองพอจะมีความรู้อยู่บ้าง
โขนเป็นวัฒนธรรมไทยด้านนาฏศิลป์และดนตรีไทย ดังนั้นการรักษาวัฒนธรรมไทยจึงเป็นหน้าที่ของคนไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนาฏศิลป์โขนนั้นเป็นศิลปะการแสดงที่มีความประณีตสวยงามและโดดเด่นที่สุดในบรรดาศิลปะการแสดงทั้งหลาย จนได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ โรงเรียนอำนวยวิทย์ได้จัดให้มีการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ชาวอำเภอพระประแดง ในฐานะที่พระองค์เป็นผู้ทรงก่อตั้งเมืองนครเขื่อนขันธ์หรือพระประแดงในปัจจุบัน โรงเรียนยังเล็งเห็นว่าการจัดการแสดงโขนมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อนักเรียน นอกจากจะเป็นการร่วมกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมด้านการแสดงโขนแล้ว ยังเป็นการฝึกในเรื่องของวินัย เรื่องของสมาธิ การทำงานร่วมกัน และเรื่องของการบริหารร่างกาย เพราะตัวละครในการแสดงโขน เช่นยักษ์หรือลิงนั้น จะต้องมีท่าเต้นที่ใช้ร่างกายที่แข็งแรง อาศัยความพร้อมเพรียง และถูกต้องตามจังหวะ
โรงเรียนอำนวยวิทย์ตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาและสืบทอดศิลปะโขนให้คงอยู่ จึงได้จัดการเรียนการสอนโขนให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น โดยสร้างเป็นหลักสูตรโขน ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนจะได้สร้างทัศนคติ เจตคติ ต่อศิลปะโขน เรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาลักษณะของตัวละครที่อยู่ในศิลปะโขน ตลอดจนเรียนรู้ถึงภาคปฏิบัติการออกท่าทางของตัวละครเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นท่วงท่าของพระ นาง ยักษ์ หรือลิง ตามภาวะของระดับชั้น
สำหรับการฝึกซ้อมเนี่ยโรงเรียนเราได้ฝึกซ้อมมาตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ราวๆประมาณ4เดือนแล้ว เด็กได้มีการแบ่งเวลาในการฝึกซ้อมก็คือเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึงประถมศึกษาปีที่6เนี่ยก็ได้มีการฝึกซ้อมในช่วงของพักกลางวันส่วนเด็กมัธยมเนี่ยแล้วก็ได้มีการฝึกซ้อมในช่วงตอนเย็นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้มีการฝึกซ้อมมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเนี่ยซ้อมทุกวันเสาร์ก็คือเราได้มีทั้งศิษย์ปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าได้มาร่วมแสดงทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยนะครับก็ยังไงก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนนะครับอยากให้มาชมโขนโรงเรียนเราซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยได้มีการ ฝึกซ้อมกันมาอย่างดีแล้วก็ปีนี้เป็นปีใหม่นะครับที่เราได้มีการเปลี่ยนหลายๆอย่างนะครับอยากให้ทุกคนเยาวชนแล้วก็คนรุ่นใหม่ได้มีการดูโขนและเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับอยากให้มาดูโขนกันในเรื่องรามเกียรติ์ตอนสืบมรรคาจากโรงเรียนอำนวยวิทย์นะครับอยากให้มาดูกันนะครับ
ค่ะ โดยส่วนตัวหนูเองนะคะ ได้เรียนนาฏศิลป์โขนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ แล้วก็ได้เล่นโขนกับทางโรงเรียนมาโดยตลอด หลังจากที่เรียนจบไปแล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้โอกาส ให้หนูได้กลับมาเล่นโขนโรงเรียนอีกรอบหนึ่งค่ะ ซึ่งตัวหนูเองนะคะ รู้สึกว่าอยากจะสืบสานรักษา แล้วก็ต่อยอดโขนให้กับเยาวชนรุ่นหลังต่อๆไปค่ะ
ก็ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับก็ผมก็ได้เล่นโขนกับโรงเรียนอำนวยวิทย์มาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็เลยรู้สึกว่า ผูกพันกับโรงเรียนรู้สึกว่า พอคุณครูได้เรียกตัวกลับมาเล่นนะครับก็ พร้อมที่จะกลับมาเล่นโดยตลอดครับแล้วก็มีความที่ภาคภูมิใจรู้สึกผูกพันพอได้มาอยู่ที่นี่ก็เคยรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านครับแล้วก็ได้เจอกับบรรยากาศที่ตัวเองคุ้นเคยครับ แล้วก็รู้สึกว่า เราอยากกลับมาเล่นอยากกลับมาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงได้เจอน้องๆได้เจอครูที่เราเคยเรียนมาด้วยได้รู้จักด้วยนะครับแล้วก็ ดีใจมากครับที่ได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ
การที่ผมได้กลับมาโรงเรียนในอำนวยวิทย์ในครั้งนี้ครับผมทำให้ผมรู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ ที่ได้มาเจอสภาพที่แบบว่าอบอุ่นเป็นกันเอง แล้วก็ ขอขอบคุณที่คุณครูที่ได้มอบโอกาสให้กับผมได้พัฒนาตัวเองครับผม
ที่หนูเลือกที่จะเรียนรำเรียนโขนนะคะก็เพราะว่าหนูอยากที่จะช่วยสืบทอดวัฒนธรรมนี้ให้มันไปอีกยาวไกลค่ะเพราะในยุคนี้เด็กๆหรือเยาวชนหลายๆคนนะคะอาจจะละเลยกับการรำหรือละครต่างๆค่ะหนูก็เลยอยากที่จะช่วยสืบสานต่อให้ได้มากที่สุดค่ะ
ที่หนูเลือกเรียนนาฏศิลป์เพราะว่าเป็นการฝึกความกล้าแสดงออก ฝึกไหวพริบในการแสดง ฝึกความสามัคคีเมื่ออยู่กับคนหมู่มาก และยังเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอีกด้วยค่ะ
การเรียนโขนทำให้ผมได้มีวิชาความรู้ติดตัว และยังได้ออกกำลังกาย และก็ยังได้สืบทอดวัฒนธรรมไทยอีกด้วยครับ